อย่าบอกนะว่า ผมต้องกลับไป ที่ห้องใต้ดินตรงนั้น ไม่ตาย ถึงตัวแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่นรายการ Channel ตอนนี้เราอยู่กับเกม The Last Stand Aftermath นะครับ ซึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับการเอาตัวรอดในโลกซอมบี้นะครับผม ชื่อเกมก็บอกอยู่ว่าเป็นผลพวงสุดท้ายที่ตามมานะครับ โดยเกมนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะ2 วันก่อนหน้านี้ มีคนวอมาครับผมทินิตี้วอมา เอ้าหยุดรถทำไมอ่ะ น้ำมันหมดงั้นเหรอ อันนี้มีคำตอบให้เราเลือกด้วยครับเลือกอันไหนดี เอาอันแรกแล้วกัน ใช่ ถังน้ำมันว่างเปล่าไปเลย ฉันว่าที่นี่มันน่าจะมีศูนย์ HERC เก่าอยู่นะ ลองไปดูจากที่นั่นสิ ได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวฉันจะลองไปหาดูแล้วกันนะ แต่ว่า <laughs> ว่าแต่เจ๊คนพูดนี่คือทารีบตื่นมาทาอายแชโดว์หรือเปล่า <laughs> คือแบบ ขอบตาดำมาเลย โอเค เราจะเริ่มจากตรงไหนดีครับ WASD เพื่อขยับนะครับผม ภาพสวยใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆ กดคลิกขวาเล็งปืน กดคลิกซ้ายเพื่อวิ่ง โอเค ว่าแต่เราต้องไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยวลองวิ่งไปดูด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ ว่า มันมีทางให้ไปไหม ไปไม่ได้ครับผม ชักอารมณ์ชักเริ่มมาแล้ว หมายถึงตื่นเต้นนะครับ แบบว่าเรากำลังสวมบทบาทเป็นผู้รอดชีวิตในเกมซอมบี้ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้อง สำรวจหาสิ่งที่เรียกว่าซัพพลายเออร์ อยู่ไหนวะ อุ้ย ข้างหน้ามีซอมบี้ด้วย ตอนนี้กด R เพื่อชักกระสุนนะครับ กดคลิกขวาเล็งแล้วก็คลิกซ้ายยิงได้ ออกไปได้ไหมออกไปได้ไหม ไม่ได้ว่ะ เดินติด อะไรอ่ะ โอ้โห ต้องวิ่งอ้อม <laughs> พิยดาอย่างไกล อ้อมก็ได้อ่ะ เข้ามาทางตรงครับ อันนี้มันเหมือนแบบโหมดฝึกสอนไหม เหมือนเขายังสอนเราอยู่นะครับว่ามันเล่นยังไง โอ้ ตอนนี้เรามีเลือดอยู่ครึ่งหลอดเอง ยิงได้เลย เล็งและยิงได้เลยครับผม ปึ้งเข้าไป ยังไง จะข้ามเหรอ ไม่ต้องข้ามมา ยิงครับผม ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย ดูท่าจะมันครับผม เกมนี้ ไป ทีนี้เราต้องเข้าไปด้านในใช่ไหม กดชิปซ้ายนะครับ แล้วก็กระโดดเข้าไปได้เลย ขนศพว่ะ เย้ได้อารมณ์แบบ survival ของจริง มีการค้นศพด้วย อลังการ ไม่ธรรมดาครับอย่างนี้ อุ้ย ข้างหน้ามีซอมบี้เหรอ ยิงหัวเข้าไป ระยะนี้ เรียกได้ว่า ยิงยังได้ ไกลอยู่ ยิงไกลอยู่ ผมไม่ได้แอมผมหรอก ถ้าขนาดนี้ก็ไม่ได้แอมอะครับ ถ้าอย่างนี้ก็เรื่อยๆได้ทั้งวันน่ะ โอ้ยยังมีกระสุนด้วยด้วยว่ะ กระสุนเราตอนนี้เหลือแค่6นัดเองฮะ อาจจะต้องไปหา อุ้ย กระสุน drop จากศพด้วยเนี่ย ทำเป็นเล่น นี่ไงล่ะถ้าอย่างนี้ก็ทั้งวันนะครับผมเข้ามาสิ โอ้รู้สึกว่าถ้าระยะไกลนี่ไกลมากนี่มันจะ เหมือนมันจะยิงไม่ค่อยโดนเหมือนกันนะบางที อาจจะไม่ค่อยแม่นหัวเท่าไหร่ถ้าอยู่ไกลมากนะ ก็โอเคอ่ะมัน สมเหตุสมผลดีฮะ นี่แหละครับผมว่ามันจะต้องมาเปิดไอ้เครื่องนี้ก่อน เปิดยังไง อ๋อกดพอลงไปข้างล่างแล้วให้กด F หรอ อ๋อเข้าใจแล้วคือพอมันเลื่อนลงมาจนถึงปุ่ม F มันมีแสงครับเราก็กด F อะไรเฮียเดคัมพวกมันมาแล้ว อุ้ยวิ่งด้วย ชิบหายเยอะโอ้โหเยอะ โหอย่างนี้ต้องใช้วิชาจุกที่ร่ำเรียนมาจาก Home Sweet Home อุ้ยหลบซ้ายหลบขวาครับผมกระโดดข้าม เกือบโอ้โห ใจหายหัวใจจะวาย ไอ้บ้าเอ้ย อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นครับเนี่ยคือแบบ ทำไมอยู่ๆวิ่ง <laughs> เปิดไฟแป๊บเดียววิ่งโผล่มากันเพียบเลยอะดิ มาดิมาตรงเนี้ยยืนยิงแบบโอ้โหเดี๋ยวนะมีกำลังเสริมอีกเหรอ นี่มาเรื่อยๆเลยเนี่ย แต่ว่าปืนที่เรามีแต่ปืนพกก็ดี ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม มาทำอะไรกันครับเยอะแยะนี่ขนมากันทั้งหมู่บ้านเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้โหอะไรวะนะ โอ้ถ้าอย่างนี้น่าจะให้ระเบิดมันสักลูกนะ นี่ไม่มีอะไรเลยครับผมนี่ผมเหลือกระสุนอยู่ในแม็กเนี่ย เรียกได้ว่าเหลือแค่2นัดเท่านั้นถ้าหมดแม็กนี้ไปนะครับ ก็จะไม่มีอะไรสู้กับมันแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ คือนี่ยิงแม่งให้หมดแม็กเลยเดี๋ยวนะคือ ผู้พัฒนาก็ให้เรามาแค่นี้เหรอ กับซอมบี้ขนาดนี้เหรอ เข้ามา อีกทีนึง หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้แม้กระทั่งลูกกระสุนหรือว่ามีด หรือว่ามาเชเต้อะไรที่มีไม่เหลืออะไรแล้วขึ้นรถก็ไม่ได้ ขับไปก็ไม่ได้โอ้โหเรียกได้ว่า กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง อะไรวะเนี่ย แล้วคือด้านหลังก็ไม่มีกระสุนให้เก็บหรือว่าของเอามาซ่อมมีดก็ไม่มีครับตอนนี้ คือก็เหมือนคนตายทั้งเป็นไปแล้ววะดิตอนนี้ <laughs> ทำยังไงดีวันนี้ โอ้ย หรือว่าจริงๆเขาไม่ได้จงใจให้เราตายวะแต่ถ้าผมวิ่งไปตายตอนนี้นี่คือดูโง่มากเลยนะครับ ยังไง <laughs> คือถ้าเราวิ่งเข้าไปตายแล้วแบบว่าเขาไม่ได้ให้เราตายเนี่ยคือมันจะดูแบบดูกระจอกก็เป็นทันทีอะผมว่าเสียหน้ากับน้องๆกันเนี่ยครับยังไงดี <laughs> ลองเอาหมัดสู้แม่ง <laughs> หมัดสู้แม่งเลย ไหวไหมไม่ไหววะครับเอาวะโดดใส่แม่งเลย ท้อแท้ใจจัดชีวิตปืนก็ไม่มีชีวิตมันต้องพึ่งตัวเอง <laughs> นี่ถ้าเราวิ่งเข้าไปเป็นบุฟเฟ่ขนาดนี้แล้วไม่ใช่นะ พีคเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใช่หรือไม่ใช่ เฮ้ย เราเกิดว่ะ แต่มึงใครเนี่ย A New Beginning ความตายนะไม่ใช่จุดจบนะผม เอ้ย ที่นี่มัน เขาบอกว่าห้องขังนี้นะครับมันจะมีผู้ที่ติดเชื้ออยู่เนี่ย จะสามารถเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ อาสาสมัครตัวเองนะครับ ออกไปจัดการหาเสบียงหาอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นคนพวกนี้ที่อยู่ในห้องขังนะครับผม ก็คือถ้าเราตายก็จะมีตัวเลือกอื่นๆ ก็อาจจะเป็นคนอื่นๆนะครับ มาให้เราเล่นต่อนะครับ อ๋อ ก็คือเกมนี้ถ้าตายก็จะเป็นคนใหม่มาต่อนั่นเอง รอช้าอยู่ใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ๊อาชาโดกันก่อน โอ้ยกัดลิ้นตัวเอง ฉันรู้ว่าเธอกำลังจะตายนะ เพราะฉะนั้นฉันจะพูดสั้นๆแล้วกัน คุณหมอสเตทแมนเนี่ยเขาบอกว่าพวกเธอเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเวลากันแค่ไม่กี่วัน พวกเขาอาจจะไม่ได้บอกพวกคุณนะว่าตอนนี้อาณานิคมของเรากำลังอดอยากอย่างมากเลย เรียกได้ว่าอดอยากปากแห้ง เราก็เลยต้องการที่จะให้คุณเนี่ยไปที่กำแพง ไปหาทางออก ตอนนี้เราต้องการ supply แล้วก็อาวุธกระสุน แต่ว่า dead zone เนี่ยมันเป็นอะไรที่แห้งแล้งไปหมด เอารถนี่ไปแล้วก็ไปหาของอะไรก็ได้ที่คุณหาได้อะนะ ทีนี้ไปคุยกับหมอสเตทแมนหน่อย ก่อนคุณจะไปเนี่ยเขาจะให้แอนตี้ไวรัสกับคุณนะ ได้เลยครับ มีอะไรจะถามอีกไหมก่อนไป ผมว่าไม่มีนะฮะ ไปก่อนนะเจ๊ อย่าลืมไปล้างอายแชโดว์ด้วย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาออกรถแล้วนะ เราจะเริ่มไปผจญภัยกันเลยว่าด่านแรกที่เราได้ไปเจอมันจะเป็นยังไงนะครับผม แหวน โอ้ยตรวจปัด โอ้โห เกือบแล้ว เกือบจบตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่ม <laughs> นี่ถ้าแบบตูดปัดและรถคว่ำนี่ฮาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ มาแล้วครับ เอ้า นี่เธอน้ำมันหมดอีกแล้วเหรอ ฉันจะไม่ให้มันซ้ำรอยเดิม ไอ้เวรนั่น ฉันจะฆ่ามัน วุฒาดขอโทษด้วยนะบอส คือผมลืมให้เด็กมันเติมน้ำมันให้เต็มน่ะ โอ้โห พูดมาได้ ตอนนี้อยู่ดาวเทาใช่ไหม เหมือนเราจะมีน้ำมันอยู่แถวๆนั้นนะ ลองไปหยิบมาสิ ถ้าแกทำให้อาสาสมัครอีกคนนึงตายแล้วก็ ฉันสาบานกับพระเจ้าเลย ฉันไม่เอาแกไว้แน่ ไปแล้ว โอเค โอ้โห เจ๊ขอบตาดำเขาเป็นห่วงเราเนี่ย แต่ว่าเราต้องหาน้ำมันครับผม หาน้ำมันมาเติมให้กับรถ เพื่อที่จะไปต่อ ว่าแต่เราจะหาจากไหนเนี่ย สูบเอาจากรถเจ๊งๆนี่ได้ไหม ไม่มีครับ ได้แบตเตอรี่มา เรียกได้ว่าน่าสนใจ มีขวดครับผม น่าจะมีระบบการคราฟของนะอย่างนี้ ถ้าเก็บขวดเก็บพวกขยะเก็บแบตเตอรี่อะไรพวกนี้มาได้ แสดงว่า ระบบมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ทางมุด มุดเข้าไปได้ครับ แสดงว่ามีของเก็บอย่างนั้นเหรอ ไปไหนได้ไหม ทางนี้เดินไม่ได้ ตรงนี้มีทางลงนะครับ ลงมาเจอกับ โอ้โห โคตรมืด โอ้แล้วมีเสียงซอมบี้ระงมเลย กูออกก่อนเลย กูออกก่อนเลยไม่ไหว เอาไว้ทีหลังเลยครับ ถ้างี้ ขอไปที่อื่นก่อนแล้วกัน มาตรงไหนดี ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้มีอะไรให้เก็บหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง เปิดประตู วายวางเปล่า เนี่ย ว่างเปล่าก็ไม่รู้ สรุปว่างไหม ว่าง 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 นี่ไงล่ะ เล่นอะไร มุกอะไรวะเนี่ย เก็บปุ๊บ ได้แอนตี้ไวรัสมาครับผม หลอดนี้นั้นเรียกได้ว่าเอามาสำหรับการต้านทานการติดเชื้อนะครับ แล้วก็จะยืดระยะเวลาการกลายร่างไปได้ด้วย หมออยู่หรือเปล่า อยู่ครับผม ได้แอนตี้ไวรัสมาแล้วเหรอ ใช่ใช่เจอมาโดสหนึ่ง ดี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 มาก แล้วไงครับ จำไว้ว่าโดสเดียวเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานนะ คุณจะต้องมองหาศูนย์ของ HERC เพิ่มเติมเพื่อที่จะหามาอีกนะครับผม โอเครับทราบ Roger that ไปกันต่อครับผม เราจะมาดูกันว่าเขาจะให้เราไปสำรวจหาถังน้ำมันที่ไหนกันนะครับ โอ้ มีของดีด้วยเนี่ย มีผ้านะครับผมเมื่อกี้ แล้วก็มีขวดพลาสติก นี้ได้เป็นเศษเหล็กมา อุ้ยผมว่าคราฟของได้แน่นอนเลยว่ะ โอ้น่าสนุก แต่ผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเกมนี้มันยังเป็น demo อยู่ <laughs> มันเป็น demo ใน Steam นะผม เราสามารถโหลดมาเล่นฟรีกันได้เลยนะตอนนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Steam เอาไว้ให้นะครับ ไม่ใช่ Steam ผมนะ <laughs> ลิงก์ Steam เกมนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ให้ ก็ใครสนใจสามารถไปโหลดกันมาเล่นได้เลยนะฮะ ก็สนุกดี เกมนี้ผมเล่นมาแป๊บหนึ่งตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าสนุกอยู่นะ ระบบมันน่าตื่นเต้นดีนะครับ ยังไม่รู้อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็น่าจะรู้ นี่คือเดินไปเดินมายังไม่เจอทางไปนะผม อย่าบอกนะว่าผมต้องกลับไป ที่ห้องใต้ดินตรงนั้น มันมีถังน้ำมันอยู่ตรงนั้นอย่างนั้นเหรอ ไม่อยากจะคิดอย่างนี้เลยครับ แต่ว่ามันก็คงต้องเข้าไปดู มันไม่มีที่ให้ไปแล้วนี่ ถ้าเดินกลับไปมันก็เป็นรถแล้วล่ะ <laughs> ลงก็ลงวะ แต่ว่ามันมืดอ่ะ โอ้กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตายิงแม่ง ยิงแม่งเลย นี่ไงล่ะ ไม่โดนซะด้วย เปลืองไป3นัดแบบไม่ได้เลยเลยอ้าวโดนละ เข้าหัวว่ะ อ้าวชิบหายกระสุนหมด อย่าเพิ่งมา มาดิครับยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปดี อีกนัด ไม่โดน ไม่ตาย ถึงตัวแล้วเดี๋ยวก่อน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 โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ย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  ชักกระสุนก่อน อยากเข้ามานะเว้ยนี่ไงเราเอ้ยยังไม่ล้มยังไม่ล้มอีกเหรอฮะฮะ ฮะ เฮ้ย มาครับผมตรงนั้นมีเอ้ยตรงนี้มีไฟ อะไรคือไฟจุดไฟเหรอ โอ้โหก็ยังชั่ว ค่อยมองเห็นหน่อย เดี๋ยวเลยว่า สบายใจขึ้นเยอะอันนี้คืออะไรคราฟของได้ เดี๋ยวค่อยคราฟครับเปิดประตู เก็บลูกกระสุนมาเปิดประตูครับผม กด E ถีบเอาแล้วกันมันมีใช้ไม้ตีได้ด้วยนะแต่เราถีบเอาแล้วกันครับ นี่แล้ว เปิดเข้าไป มีใครไหมไม่มีเนาะมืดชิบเป่ง ได้มาแล้วถังน้ำมัน คราวนี้เราก็ต้องกลับไปที่รถของเรานะผมเอาถังน้ำมันไปเติมแล้วก็จะได้ออกจากที่นี่กันสักที อ้าวทำไมออกไม่ได้อ๋อนี่ไง <laughs> เฮ้ยไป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  ออกมาข้างนอกหวังว่าจะไม่มีซอมบี้นะตรงนี้ ไม่มีครับผมดีเลย เติมตรงนี้ปะเอาไม่ใช่นะมันเครื่องนี่หว่า <laughs> นั่นมันเครื่องโอ้โถเอ้ยเข้าใจผิดนี่ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ เกือบหยอดลงไอ้นี่แล้ว <laughs> เอาน้ำมันหยอดลงหม้อน้ำมาล่ะ เรียบร้อยเลยสตาร์ทปุ๊บระเบิดเนี่ย ไปไหนดี ทีนี้เราไปไหนได้ต่อครับผมอ๋อเราสามารถไปที่ store ใช้ถังน้ำมัน1ถังนะกลับไม่ได้ด้วยคือมันให้ไปหน้าอย่างเดียวเลยครับ โอ้โหนี่คือเส้นทางที่เราต้องไปอย่างนั้นลือ โคตรไกล ไกลมาก โอ้ไปถึงสุดนู่น โอเคครับไป โอ้โห มาถึงกวาดซอมบี้ไป2ศพ เป็นยังไงโหดจริงๆเลย อำมหิตชิเป่งสามารถกด focus mode ได้ด้วยการกด shift นะครับมันก็โฟกัสเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เรา slow แล้วก็มองเห็นสิ่งของรอบๆนะครับที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะน่าจะมีประโยชน์อยู่ เริ่มมาเราก็ลองใช้เลยแล้วกันนะซอมบี้ตัวแรกใช่ไหมซูมเล็งครับผม slow ยิง อ๋อมัน slow ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ทำให้เราแบบเล็งได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ถือเป็นอะไรที่ดีแต่ไอตัวนี้มันถึกเกินไปหรือเปล่า <laughs> มันถึกเกินไปหรือเปล่าเฮียเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเข้ามาได้ยินไหม ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรออุ้ยทำไมมันถึกเกิน ถึกเกินถึกไปแล้วถึกไปแล้วเดี๋ยวกระสุนหมดขอเปลี่ยนแม็กแป๊บหนึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าเข้ามา บอกว่าอย่าเข้ามาไง อย่าเข้ามายิงหัวยิงให้โดนหัวได้ไหมโดนหัวได้ไหมขอร้องเดี๋ยวนะโอ้ตรงนี้ถอยมาก่อนครับ ตูม อุ้ยถือเกินอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะอุ้ยข้างหลังก็มีผี ชิบหายแล้วขอวิ่งก่อนหลบก่อนทางนี้ทางนี้ ไอ้ตัวนี้วิ่งเร็วจังอะเดี๋ยว ใจเย็นนะใจเย็น อย่าเพิ่งเข้ามาโอ้ยหายใจหมด ใจหาย เดี๋ยวนะ นี่อะไรยังมีเวลาแบบ เล่นมุกอีกเหรอฮะเฮ้ย ตีเมเลก็แรงดีเหมือนกันนะว่ะวิ่งเข้าไปฟาดหัวแม่งเลยดิ แต่ตัวนี้ไม่ได้ว่ะตัวนี้มันหนาไปอ่ะไม่กล้าเข้าไปฟาดอ้าวตายแล้ว กำลังจะบอกไม่กล้าเข้าไปฟาดมันเลยกลัวมันทุบหน้าเอา <laughs> กลัวมันทุบหน้าเอาเดี๋ยวแล้วเราต้อง เคลียร์อ๋อกด stealth ได้โดยการ control ซ้าย มันก็จะเป็นการย่องนะครับการย่องนี่ก็น่าจะทำให้แบบศัตรูรู้ตัวช้าขึ้น โอเคอันนี้เป็น knowledge สามารถเก็บไปเพื่อ อัปเกรดได้ อันนี้ก็พอจะเข้าใจอยู่นะฮะ อ๋อ ก่อนอื่นเราก็ต้องใช้การ stealth ให้เกิดประโยชน์นะครับเราจะเข้าไป จัดการด้วย melee attack นะเราจะประหยัดกระสุนไว้เพราะตอนนี้กระสุนผมหมดแล้ว <laughs> กระสุนเหลือ0 นัดแล้วเนี่ย ขอทุบหัวทีนะครับขออนุญาตบอโอ้ยไม่โดนใช่ไหมอ๋อมันยังไม่รู้ตัวนี่ไงล่ะคือผลแห่งการย่อง ย่องแค่นั้น ก็จะไม่มีใครรู้ตัว ยังไงจ๊ะไอ้น้องนี่หันหน้าอยู่ก็ไม่รู้เรื่องเป็นยังไงเล่า เขกบาลเลียงตัวเลยละกัน เว้ย สะใจดีว่ะ ไหนลองย่องไปทุบกระบาลมันน่าจะเล่นง่ายกว่าหรือเปล่าวะเนี่ยเอาเลยครับตอนนี้เราก็เจอเหยื่อแล้วนะครับเราจะย่องเข้าไปด้วยความใจเย็นแล้วเราก็ทุบกระบาลมันเข้าไป เอาเยี่ยมันไม่ตายเหมือนในเด็ก3ตัวแรกวะ โอ้หรือว่ามันเป็นซอมบี้ผู้ใหญ่เหรอตบไม่ตายนี่แล้วโอ้โหไม่ได้ผล เอ้ยแต่ไม่เป็นไรคือถ้าเราทุบหลายทีหน่อยแต่เรา ก็ย่องไปทุบข้างหลังมันได้ไหมทุบแล้วหนีทุบแล้วหนีเอานี่แล้วนี่ นี่นี่นี่ละโอ้โห ไม่ไหวเหนื่อย ทุบไปหลายตัวนี่ไงล่ะลุกขึ้นมาเหรอไม่ไหวแล้วนะมาโอ้โดนทุบไปหนึ่งทีเอามั่งเนี่ยไม่ไหวอะไรทุบอย่างนี้ตายก่อนแน่ๆเฮ้ยนี่มันมีกล่องอะไรให้เปิดตรงนั้นด้วยนะเห็นกด E ได้เดี๋ยวลองดูหน่อยดีกว่า ไอ้กระชากไฟอย่างนี้มัน คุ้นๆแฮะ แต่นึกไม่ออกว่ามัน อ๋อตรงนี้มีของ เปิดวิทยุโอ้โหผี ผีมันรวมกันเพียบเลยอะไรวะเนี่ยมี flare กัน กด R เลยก็แล้วกัน ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ถ้าจะมารวมกันขนาดนั้น เอ้าแล้วทำไมผีมันไม่ตามเสียงเหมือนที่เราคิดเอาไว้ชิปหายแล้วมันวิ่งตามกู <laughs> มันวิ่งตามผม เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน โอ้ยกระสุนหมดแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้น้องใจเย็น ไอ้น้องใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวโอ้ยกระโดดก่อน โอ้โหเรียบร้อยกูทำอะไรเนี่ยแปลงร่าง เอาอะไรวะน่ะ skill เหรอ skill โอ้นี่เลยต้านทาน melee attack attack อะไร attack โอ้โอ้ลิ้นโอ้โหโอ้ขยับไม่ได้ออกไม่ได้กูต่อยกับแม่งเลยโอ้เดี๋ยวนะกด X ก่อนปล่อยกู โอ้ เรียบร้อย ห้าวไงห้าวอยู่ดีกูไปเปิดเครื่องปั่นไฟทำไมเนี่ย โอ้รู้เรื่องเลยครับผม ยืนไว้อะไร1 วิ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมแต่บอกไว้เลยว่าเกมนี้เนี่ยการตายมันไม่ใช่จุดจบนะผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมตายด้วยหมัดใช่ไหมคลิปหน้าผมจะเอาหมัดมาแก้แค้นมันนะครับผมก็จะเป็นยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามดูคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับผม
Superhero. A superhero.